ดูเรื่องของแผ่นดินไหวกันนะครับตอนนี้ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในทั่วโลกล่าสุดที่เนปาลที่ครั้งใหญ่ทีเดียวนะครับรวมถึงที่ไทยเองแม้ว่าจะไม่เกิดแผ่นดินไหวอะไรที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีการสร้างความสะพรึงกลัวให้กับผู้คนไม่น้อยทีเดียวหลังจากที่รับฟังข่าวสารหลายๆข่าวสารโดยเฉพาะข้อมูลข่าวสารที่รับฟังนั้นไม่ตรงกันนะครับมาจากหลายสื่อเนื่องจากมีหลายหน่วยงานที่รับผิดชอบครับด้วยเหตุนี้ครับสี่หน่วยงานหลักก็คือทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยากรมทรัพยากรธรณีกรมชลประทานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับจึงมีการลงนามร่วมกันนะครับเป็นความร่วมมือแผ่นดินไหวเพื่อบูรณาการด้านข้อมูลต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะลดความสับสนและเกิดความเป็นเอกภาพติดตามได้จากรายงานของคุณพัชสิตาพงโกศลครับ
หลังจากที่ประเทศไทยมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือของประเทศไทย และพื้นที่ตามแนวรอยต่อของประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งสหภาพเมียนมาและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว รวมถึงประเทศไทย ซึ่งเกิดแผ่นดินไหวที่อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ขนาด หกจุดสาม ริกเตอร์ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย รวมทั้งโบราณสถานอันเป็นมรดกของโลกเหตุที่เกิดขึ้นพบว่าหลายหน่วยงานมีการเผยแพร่ข้อมูลในแต่ละด้านของการเกิดแผ่นดินไหวไม่ตรงกัน ผลคือประชาชนเกิดความสับสน สี่หน่วยงานหลักคือกรมอุตุนิยมวิทยา กรมทรัพยากรธรณี กรมชลประทาน และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จึงร่วมมือกันแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ โดยได้ร่วมกันจัดทำบันทึกความเข้าใจ พร้อมทั้งลงนามการร่วมมือดำเนินงานด้านแผ่นดินไหว ในด้านข้อมูลทั้งเชิงวิชาการ ปฏิบัติการและบูรณาการข้อมูลเครือข่ายตรวจวัดแผ่นดินไหวระหว่างหน่วยงานให้ได้ข้อมูลแผ่นดินไหว และได้มีการติดตามสถานการณ์การเกิดแผ่นดินไหวและภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นให้เป็นเอกภาพเดียวกัน ซึ่งต้องมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการตระหนักต่อความเสี่ยงการเกิดแผ่นดินไหวที่อาจจะเกิดขึ้น
ทำให้มีความร่วมมือกันในเรื่องของข้อมูลต่างๆในขณะเดียวกันเนี่ยทางผมเองก็มีแนวมีมีแนวคิดที่จะให้มีการที่จะออก การเชื่อมโยงกับระบบสื่อสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเตือนภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระบบที่จะต้องเข้าไปเตือนภัยในท้องถิ่นนะครับการเชื่อมโยงระบบต่างๆเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องสำคัญรวมถึงแผนฉุกเฉินในการที่จะเตรียมรองรับหากมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น
ปัจจุบันประเทศไทยรวมถึงทุกประเทศล้วนมีระบบการตรวจจับการเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิแทบทุกประเทศ ซึ่งประเทศไทยมีเทคโนโลยีเครื่องวัดความสั่นสะเทือนของพื้นดิน ตั้งแต่เมื่อครั้งเกิดเหตุการณ์สึนามิในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และมีการใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้กรมทรัพยากรธรณีมีแผนในการจัดหาเครื่องวัดความสั่นสะเทือนในพื้นดิน และติดตั้งไปแล้วจำนวน สามสิบหก สถานี และมีเป้าหมายติดตั้งอีก ยี่สิบสี่ สถานีโดยจะมีการติดตั้งบริเวณรอยเลื่อนที่มีพลัง ยี่สิบสี่ แห่ง ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ เพื่อเป็นสถานีที่ส่งข้อมูลแผ่นดินไหวได้อย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบอัตโนมัติ
ครบทั้งหกสิบสถานีอุตุนี่เขามีอยู่ทั่วไปนะฮะของกรมทรัพย์มีมีใกล้เฉพาะรอยเลื่อนที่จะเป็นแผ่นดินไหวดังนั้นถ้าเกิด แผ่นดินไหวที่ไหนเนี่ยมันข้อมูลต่างๆนี่จะเสริมกันจะทำให้เกิดความแม่นยำในการกำหนดว่าจุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหนลึกเท่าไหร่ความรุนแรงเท่าไหร่
แม้ว่าประเทศไทยระบบการเตือนแผ่นดินไหวในช่วงสั้นๆ ซึ่งจะช่วยประชาชนให้สามารถหลบภัยไปอยู่บนที่สูงได้ รวมถึงเทคโนโลยีจากทั่วโลกก็ยังไม่สามารถเตือนภัยได้เป็นระยะเวลานาน แต่การที่หลายหน่วยงานมาร่วมกันสร้างความพร้อมในการรับมือกับการเกิดแผ่นดินไหว และมีการแจ้งเตือนล่วงหน้า ก็ถือเป็นแนวโน้มที่ดี ด้านการช่วยระวังภัย ซึ่งแม้ว่าวันนี้จะยังไม่เกิดเป็นรูปธรรม แต่ก็สร้างความหวังได้ว่าในอนาคตการพัฒนาระบบการแจ้งเตือนแผ่นดินไหวที่ดีจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้